นะคะ ที่ huahin นะคะ สตาร์ทเดินจาก วัดเขาสนามชัย ไปถึงโน่นเลยนะวันนี้ ไปถึง สวัสดีค่ะ วันนี้ไปถึง สวนสนปฏิพัฒน์นะคะ เลยจากราชภัฏไปหน่อยนึงนะคะทุกคน เดินที่ เลนจักรยานนะ <laughs> แต่เราก็เดินแบบระวังระวังนะทุกคน เพราะว่าไม่รู้สวนสาธารณะอยู่ที่ตรงไหนนะ ก็เลย เอาที่ มันสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ สวัสดีค่ะ แล้วก็ ทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้นะ <laughs> เดินมันไม่ต้องมีอุปกรณ์นะทุกคน อืม จริงๆน่าจะเปลี่ยนเป็น <laughs> เป็น ปั่นเดินวิ่งนะ ปั่นจักรยานได้เดินได้วิ่งได้เนาะ เพื่อที่จะได้ตอบสนองเมืองท่องเที่ยวเนาะ <laughs> เอ้ยเมืองดูแลสุขภาพของจริงเนาะ อ่า ปั่นเดินวิ่ง อ่า โอเคนะครบเซตเลย เพราะว่า จักรยานก็ไม่ได้มีเยอะเนาะ ทำเพื่อจักรยานอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่คุ้มนะทุกคน เนาะ ปั่นได้เดินได้วิ่งได้ก็ถือว่าโอเคคุ้มสำหรับคนที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็อาศัยอยู่ใน huahin นะคะ นี่เดินอยู่ตรงหน้า โรงพยาบาล บีเวลนะ เดินไปแล้วก็ตอนนี้เดินกลับนะคะ เดินกลับละ นี่นก <laughs> เดินชมนกชมไม้ไปนะทุกคน ถ้าคุณเครียด <laughs> ถ้าคุณเหนื่อยกับการทำงาน ถ้าคุณ รู้สึก ปวดหัวตัวร้อนไม่สบาย คุณลองมาออกกำลังกายดูนะคะ เผื่อว่า มันอาจจะทำให้ สุขภาพดี แล้วก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ ได้ เห็นโน่นเห็นนี่เนาะ บางทีได้มาสูดอากาศข้างนอก ได้มาชม ต้นไม้ใบหญ้านะคะ มันก็ ทำให้เป็นการผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์นะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะว่า ชอบแล้วก็ถนัดอะไรนะคะ เดินนี่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเนาะ เสื้อ เสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าก็เดินได้แล้วนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดของ ผู้สูงอายุนะคะ เราจะถึงแล้วนะ วัดเขาสนามชัย โน่นนะทุกคน ชี้ให้ทุกคนดู เห็นปะ เห็นปะนี่ นี่เห็นปะอ่า นี่นะ เป็น อ๋อเขาเรียกอะไรวะ เหมือนเจดีย์อยู่บนภูเขานะคะ ถ้าใครมาวัดเขาสนามชัยก็ลองไปเดินขึ้นไปดูนะคะ เราขับรถขึ้นไป จอดแล้วก็เดินขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ใครที่รักการออกกำลังกายรักการเดินก็ โอเคเนาะ ตอนนี้เดินอยู่ที่หน้า โรงพยาบาลบีเวลนะ สนามกอล์ฟอะไรบายันทรีเหรออืม ประมาณนั้น บายันทรี ระยะทางเดินนะคะ จากวัดเขาสนามชัยไปถึง อืม ตรงหน้าสวนสนปฏิพัฒน์ก็น่าจะประมาณสัก สองกิโลครึ่ง สามกิโลได้มั้งเนาะ แล้วก็เดินกลับก็ประมาณห้าหกกิโลนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนขาไปนี่แบบว่า เดินชิวมากเลย แต่ตอนขากลับแบบว่า เริ่ม ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลัง เหมือนเริ่มเหนื่อยนะ <laughs> เริ่มเริ่ม เริ่ม เริ่มหาที่พักใจ <laughs> ดูดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้อะไรไปนะคะ อืม พื้นที่ประจวบดีมากเลยเนาะ มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นธรรมชาติ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทหารนะคะ ก็อาจจะทำธุรกิจอะไรได้ไม่เยอะแยะมากมายเนาะ มันก็เลยจะยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะมาก นี่เราแอบดูดอกไม้ <laughs> สวยมากเลยเนาะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะคะ นี่ ร้านขายดอกไม้ก่อนถึง วัดเขาสนามชัย ตรงนี้มันจะมีที่จอดรถนะคะทุกคน ก็เลยเอารถมาจอดไว้ แล้วก็เดินไป นี่ก็เดินกลับมา เดี๋ยวเราจะ ไปให้ถึงหน้าวัดนะ <laughs> เป้าหมายของเราอยู่ที่หน้าวัด เย่ถึงแล้วค่ะ หน้าวัดเขาสนามชัย โอเค ถึงเป้าหมายแล้วนะคะ นี้มี ป้อมยามตำรวจ มีถนนเพชรเกษมนะคะทุกคน ก็ฝั่งนู้นจะไป ปราณบุรี มาจาก ออกนอกเมือง huahin นะคะ โอเค สุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ เย่อ๋อข่าวดี เราหกสิบเอ็ดแล้วนะ น้ำหนักนะไม่ใช่อายุ <laughs> จากเจ็ดสิบเดือนมิถุนายนนะคะ ก็สัปดาห์นี้ลงไปหน่อยนึง เย่เย่ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสุขภาพดี สวัสดีค่ะ อ่ะ ลงไม่เป็นอีก โอเค